สวัสดีครับ เราอยู่ที่บางซ่อนนะพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย มีรถไฟมาแล้วครับหนึ่งขบวนเราอยู่ที่อยู่รถบางซ่อนนะ ข้างบนนั้นเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีบางซ่อน มาแล้วครับ อาสตอม 4218 ขบวนรับส่งสินค้าห่อวัสดุด่วน รับส่งสินค้าห่อวัตถุด่วนนะ นี่มีโอ้โห ตู้ใหม่2ตู้เลยฮะสีส้มดำออกมาก่อนแล้วก็สีเขียวขาวปพห1106กับปพห1102ข้างบนสายสีแดงมาอีกแล้ว วิ่งสวนกันนะครับที่นี่บางซ่อน ผ่านไปแล้วนะฮะผ่านแยก จุดตัด แล้วก็เข้า บางซื่อนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะรายงานจาก ที่อยู่รถบางซ่อนแล้วก็สถานีบางซ่อนของสายสีแดง วันนี้ก็สวัสดีครับ